สวัสดีครับอ่า <laughs> โอเคก็เรากำลังจะเดินทางไปที่ฉะเชิงเทรา เราจะไปทำอะไร จะไปที่ไหน ไปติดตามกัน ตอนนี้ขับรถก่อนเราขับรถอยู่ เรามาถึงแล้ว พระพิฆเนศนะครับ อ่าดูรถเต็มเลย วันนี้วันที่เรามาคือวันเสาร์นะ จะหาที่จอดก่อน แล้วเดี๋ยวจะลงพาไปเดินดูข้างล่างนะครับ
อ้ามรถรับส่งป๊า
โอเค เราก็มาถึงกันที่เรียบร้อยนะฮะ สวนพระพิฆเนศ องค์ใหญ่นะครับ องค์ยืนอยู่ด้านหลังเรา ด้านหลังเราแล้ว เลย เราก็กำลังจะไปที่นู่น ตอนนี้รอ รอรถก่อน รถมาแล้ว ไม่น่าจะรอเดินเราเดินไปดีกว่า เนาะ เดินไปน่าจะดีกว่า อย่าไปรอเลยรถอะ มันไม่ มันไม่แมนไง มันเหมือนเราแบบ อุ้ย มีตัวช่วยอะ ไม่ได้ เราต้องเดินไปนะถึงจะดี เราไปที่นู่น เราก็กำลังจะเดินเข้าไปข้างในแล้ว บอกแล้วเรา เราไม่ขึ้นรถแน่นอน ขอบปะครับ ตัวเบิ่มเริ่มเลย นี่เป็นด้านหลังขององค์พระพิฆเนศนะครับ ไป วันศุกร์ วันพฤหัส นี่นะฮะ
เดินตรงไปเลยนะครับอย่าเดินสวนกับทางเข้าด้านหน้าจะมีร้านกาแฟวิวสวยๆไว้บริการท่าน ทางออกเดินตรงไปเลยนะครับอย่าเดินสวนกับทาง
เราเข้ามาแล้ว อยู่นี่
กาแฟวิวสวยๆไว้บริการ
อ่า
เดินตรงไปเลยนะครับอย่าเดินสวน
บ้า
ด้านหน้าจะมีร้านกาแฟวิวสวยๆไว้บริการท่าน เดินตรงไปเลยนะครับอย่าเดินสวนกับทางเข้าด้านหน้าจะมีร้านกาแฟวิวสวยๆไว้
ขึ้นไป กราบไหว้กัน มาถึงแล้ว มากับครูใจเหมือนเดิม
ดูหน้าเขาด้วย
เอาได้วิดีโอก่อน ถ่ายวิดีโอก่อน เรามาลอยโคมเทียนกันนะฮะ อันนี้ วางไว้นี่ก่อน เราจะมาจุดเทียน แล้วก็ลอยแบบนั้น
ให้เขาพลิกมือ
ไม่
ดับเหรอ อือฮึ ไหนอ่ะ
เราอันนี้เสร็จแล้วก็ ไหว้ข้างบน
ไม่ทำมาเรียบร้อยแล้ว
ทำไม
ผมไม่เป็นอย่างนี้
<laughs> แบบนี้แหละ มาไหว้กัน
ร้อนให้ใส่รองเท้าขึ้นมาได้เลยครับ จะเช่าจะบูชาวัตถุมงคลนะครับ
อันนี้อันนี้มีหลายอันอ่ะ
หรือว่าจะเช่าจะบูชาเทวรูปบูชานะครับขนาด
วางเลย
มันคนละอัน
ต่างๆก็ให้เดินขึ้นมานะครับที่ศาลาด้านหลังหลวงพ่อ ที่ศาลาเรือนถาวรราชการประกอบพิธีการนะครับตอนนี้ก็จะมีให้ท่านได้เลือกชมเลือกเช่าเลือกบูชาอยู่ที่ศาลาด้านหลังหลวงพ่อพระพิฆเนศนะครับแล้วก็มีเทวรูปบูชานะครับให้ท่านได้เลือกชมเลือกเช่าเลือกบูชาอยู่ที่ศาลาด้านหลังหลวงพ่อพระพิฆเนศนะครับเดินมาเลยครับเดินเข้ามาที่ศาลาด้านหลังหลวงพ่อพระพิฆเนศได้เลยครับเชิญเลยครับตอนนี้พื้นร้อนนะครับตอนนี้บูชาพระคุณของหลวงพ่อแล้วก็เล่าต่างๆเป็นการบูชาพระคุณของครูบาอาจารย์นะครับ ครับเราก็ยินดีตามไป
ไปเดินบนเอาวาง
เอาอะไรนี่ไปไหน
เอาวางไว้ข้างล่าง เอาตรงนี้
วางของนะ
เออ เสร็จแล้วนะครับ วันนี้ ก็มาไหว้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเรา จะไป คาเฟ่เพื่อไปกินอาหารก่อน ตอนนี้ก็กำลังเดินกลับไปที่รถ เดี๋ยวไปที่รถแล้วเดี๋ยวเราให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค เราก็มาอยู่ที่รถแล้วนะครับ เราไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ พอเข้าไปอ่ะ เราต้อง ไป ซื้อนี่ก่อนดอกไม้ เขาจะมีพาน ดอกไม้แล้วก็พานผลไม้นะ พอเราไอ้นี่เสร็จปุ๊บเราเดินเข้าไป เราก็จะต้องไป ลอยเทียน ลอยเทียนก่อนที่แรก พอลอยเทียนเสร็จแล้วก็เราถึงจะไปไหว้องค์พระพิฆเนศองค์ยืน พอเราไหว้เสร็จปุ๊บ เราแขวนพวงมาลัย เราเทน้ำในตะเกียงน้ำมันนะครับ ในตะเกียง แล้วก็ให้เดินวนสามรอบ วนรอบพระพิฆเนศสามรอบนะครับ แล้วก็ด้านหลังอ่ะ มันจะเป็น เหมือนกับ เอ่ออะไรอ่ะ เขาจะมีให้เจิม แล้วก็มีอะไรอีกนี่แหละ ผมไม่ได้ดูหรอก เพราะว่าคนเยอะมาก แล้วก็พออันนี้เสร็จด้านข้างหน้าเขาจะมีแบบให้บูชาองค์พระพิฆเนศด้วย ลองเข้าไปดูข้างใน ร่มเย็นดี เขาเปิดแอร์นะ ก็ถือว่าโอเคครับ ก็เดี๋ยว เรากำลังจะเดินทางไปที่คาเฟ่ต่อ แต่ไม่รู้คาเฟ่ไหน ก็เดี๋ยวไปดูกันละกัน โอเค ขับรถ